เอาละครับมาชมที่เทกันครับ โอ้โหต้นไม้ ป๋าระวังบนนะป๋า <laughs> ด้านข้างก็ ขอนไม้ข้างบนก็ต้นไม้ป๋าโอ้โหโอ้ เดี๋ยว โอ้ โดนกิ่งไม้ครับ ดีว่าพับกระจกได้ ไม่งั้นนะเรียบร้อย โอ้เฉียดครอบล้อไปนิดเดียว แคบเหลือเกินครับ แบบนี้เขาเรียกมุดป่าเทเลยครับ โอ้โดนกิ่งไม้อีก กิ่งมะม่วง ทีมงานสอสำราญดีครับวันนี้ เทดินที่บ้านตะแบงตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้ เปิดหัวกันที่อีซูซุล็อกกี้สีชมพูคันนี้ นี่โชคดีว่าพับกระจกได้ไม่มีหมวก ถ้ามีหมวกนี่หมดสิทธิ์ รถแต่งนี่คงไม่กล้ามุดแล้วครับแบบนี้ ไปแล้ว ครบแล้วป่ะครับ
เดี๋ยวเอาสามรถพ่อนะ
สามรถมันเยอะเลยเอาเกตดูก่อนดิให้ลุงอยู่ไหนลุง
ไม่อยู่โอ้ยสามรถก็หลายแล้วสาม
รถหลายอยู่ปลูกผัก
แมนเดี๋ยว
ไปเดี๋ยววะแน่หนาค่อย
มีเบอร์มันลุงทิ้นอยู่แมนบ่เอ็ม
คันต่อไปครับแต่ว่าเทที่ใหม่ครับใกล้ๆกัน เด็กกาสีชมพูมาแล้ว นี่ก็แคบหน่อยครับ หลังคา อยู่ใต้สายไฟพอดี โอ้ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ มีแต่ที่แคบๆเลยครับ แคบมาก เอียงนิดเดียวนี่โดนเลย พักเที่ยงยังดิฮะพี่เต้ เรียบร้อย ไปแล้วครับ ที่เทนั้นวันนี้แบ่งกระจายกันไปเทครับ จุดละ 2-3 เที่ยว โอ้วิ่งตามไม่หมดแล้ว ก็เอาเป็นว่าเราจะจากกันเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับทีมงานส.สำราญดีครับ สวัสดีครับ